ครับผมก็น้องนัทครับเป็นเจ้าหน้าที่วิจัยและพัฒนานะครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตมาแนะนำนะครับ สินค้าที่เป็นปัญหาณตอนนี้ก็คือหนอนกอ นะครับ ผมขออนุญาตเข้าเรื่องเลยนะครับ ในสภาพแปลงที่เห็น รุนแรงมากนะครับ เป็นพื้นที่ที่โดนหนอนกอทำลายค่อนข้างรุนแรง นะครับ อันนี้คืออ้อยข้ามแล้งใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับปลูกประมาณตุลาพฤศจิกา ประมาณนั้นนะครับ โดนหนอนกอเข้าทำลายค่อนข้างรุนแรง นะครับ ขออนุญาตเริ่มเข้าเรื่องเลยแล้วกัน หนอนกอเนี่ยครับหนอนกออ้อยเนี่ยโดยปกติที่พี่บุรินทร์เขาได้อธิบายไปแล้ว หนอนกออ้อยเนี่ยมันสามารถระบาดได้ทุกช่วงนะครับ ตั้งแต่อ้อยเล็กอ้อยแตกกอไปถึงอ้อยใหญ่เลย นะครับ แต่ว่า มันจะมีขั้นตอนหรือมีวิธีการป้องกันคือ ถ้าเป็นอ้อยข้ามแล้งหรืออ้อยที่ปลูกประมาณมกรากุมภาก็ได้ที่มันต้อง ผ่านวิกฤตช่วงแล้งที่มันจะไม่มีฝนลงมานะครับ วิธีการแก้ไขที่ดีที่สุดก็คือ ตอนปลูกอ้อยถ้าเป็นอ้อยใหม่ นะครับ ถ้าฝังปุ๋ยพร้อมกันได้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ แนะนำเป็นตัวนี้เลย นะครับ ใช้ตัวนี้ผสมกับปุ๋ย นะครับ แล้วก็ลองพื้นหลุมไปเลย ทีเดียวพร้อมปลูกอ้อย นะครับ ตัวนี้นะครับ ถามว่าตัวนี้ใส่ไปแล้วออกฤทธิ์เลยไหมยังไม่ออกฤทธิ์นะครับ เขาต้องการความชื้น ความชื้นไม่ว่าจากฝน หรือว่าจากน้ำที่เราลาด หรือแปลงน้ำหยด นะครับ ตัวนี้ต้องการความชื้นเพื่อให้เขาออกฤทธิ์ได้ดีขึ้น นะครับ ตัวนี้สามารถใส่ได้เลยนะครับ ตั้งแต่อ้อยปลูกใหม่ วิธีการใส่ของเขาถ้าปลูกใหม่เราไม่ทันใส่เราไม่ได้ระวังก็จะมีหนอนกอระบาด อ้อยไม่เกิน2เดือนยังใส่ได้อยู่ตัวนี้ นะครับ อ้อยไม่เกิน2เดือนยังใส่ได้อยู่ ถ้าเป็นไปได้รถไถฝัง แต่ถ้ามันเร่งด่วนรีบร้อนจริงๆนะครับโรยข้างกออ้อยได้อยู่ นะครับ แต่ก็ต้องมีความชื้นเหมือนกัน นะครับ ไม่ว่าจะฝังหรือจะโรยต้องมีความชื้น ตัวนี้เป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเกล็ดเป็นกรวด นะครับ ต้องการความชื้น ตัวนี้มีฤทธิ์อยู่ในดินได้ประมาณ 3-4 เดือน แต่ถ้ามีความชื้นเร็วป้องกันเร็วก็ไป อายุการใช้งานก็จะลดลงนะครับ แต่ตัวนี้รากอ้อยดูดแล้ว นะครับ สามารถขึ้นมาอยู่บริเวณกออ้อยได้นะครับ ผมขออนุญาตยืมนะครับ ตัวนี้ดูดซึมแล้วสามารถขึ้นมานอกเหนือจากสูงตั้งแต่ระบบรากขึ้นมา ประมาณ 15 เซนหรือประมาณคืบหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ดูดซึมขึ้นมาได้ประมาณคืบหนึ่ง เพราะนั้นแล้วจะเด่นมากในอ้อยใหม่นะครับ จะเด่นมากในอ้อยใหม่ นะครับตอนตัวนี้ วิธีการใช้ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ เดี๋ยวนะครับ ตัวนี้3 ถึง 5 ไร่3 ถึง 5 ไร่นะครับ ถ้าเป็นหนัก3 ไร่ ถ้าป้องกันประมาณ5 ไร่ นะครับ3 ถึง 5 ไร่ ตัวนี้กระสอบละ15 กิโล
คิดง่ายๆไร่
ก็ใช้ประมาณ3 ถึง 5 กิโลต่อไร่
ละ3 ถึง 5 กิโล
ผสมกับปุ๋ยเลยนี่จ้ะ
ใช่ครับใช่ครับผสมพร้อมปุ๋ยเลย นะครับคลุกเคล้ากับปุ๋ยแล้วก็ใส่เครื่องปลูกเลยครับ
สอง10 ไร่ใช้กี่ถุง
10 ไร่ก็ตีไปว่าถ้าเกิดถุงละ3 ไร่ก็ประมาณ3ครับ ครับประมาณ3 ถุง ราคาเท่าไหร่ครับพี่
700
720ครับโรงงาน
720ครับ
ป้องกันนอน
ได้ครับ นะหมายถึงว่าใส่ไปพร้อมน้ำหยดไม่ได้ครับ
มันเป็นเม็ดครับมันเป็นเม็ด
ไม่ได้ ไม่เป็นเม็ดต้อง
มันละลายไม่ได้
โอ้โหไม่ได้พี่มันเหนียวอยู่มันเหนียวอยู่มันจะทำให้หูน้ำหยดพี่ตันด้วยตอนนี้งานใหญ่เลย
ผสมกับปุ๋ย
หนอนก็ไม่ได้ต้องดึงน้ำหยดมาอีกคนนี้ไม่ได้พี่ฝังกับโรยได้แค่นั้น ถ้าเป็นไม่ได้ฝังถ้ามันเป็นปัญหาลุกลามโรย
ไอตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ในดินเราฝังไปใต้ดินเนี่ยมันจะอยู่ในดินเนี่ย ประมาณปีถึง2 ปี นะครับ
รวมก็ปุ๋ย
ครับมันจะฝังอยู่ใต้ดินมันจะเม็ดตัวเนี้ยมันจะดูดซับเอาสารพวกนี้เข้าไปแล้วค่อยปลดปล่อยตามความชื้น นะครับมันจะอยู่ฝังอยู่ในดินได้นาน ก็ถ้าคิดไปต้นทุนต่อไร่ก็ไม่แพงนะครับประมาณไม่เกิน50 บาทต่อไร่แต่อยู่ได้นานอันนี้คือการป้องกันนะฮะ การป้องกันครับ
ปีนี้ป้องกัน
ต่อกับใส่อะไร
ครับ
แต่ปีนี้ต้องป้องกันไหน
ได้อยู่ได้ฝังอยู่มันอยู่ในดินเนี่ยในกออ้อยได้1 ถึง 2 ปี ครับตัวเนี้ย มันจะค่อยๆปล่อยตัวยาออกมาแล้วก็พืชก็จะดูดเข้าไป เหมือนคล้ายๆเราอะไรเราฉีดวัคซีนโควิด เรามีภูมิต้านทานแต่ว่าไม่ได้หมายความว่ามันจะแก้ปัญหาได้100%นะ มันก็ดีกว่าคนที่ไม่ฉีดอ่ะใช่ไหมล่ะ มันก็ดีกว่าคนที่ไม่ใช้มันก็ป้องกัน
ฝังมันจะได้คนกว่าน่ะเนาะ
ใช่ครับแต่ว่าตัวเนี้ยถ้าอ้อยอายุเกิน3 เดือนไปแล้ว ไม่แนะนำให้ใช้ นะครับถ้าเกิน3 เดือนแล้วไม่แนะนำให้ใช้เนื่องจากตัวเนี้ยเขามีข้อดีคือเขาเข้าทางรากจริงเขาไปตามท่อน้ำจริงแต่ว่าเขาไม่สามารถขึ้นไปบนยอดได้ อย่างที่บอกขึ้นมาประมาณคืบหนึ่งเขาอยู่ได้แค่ปริมาณหน่อล่างแค่นั้น นะครับถ้าอ้อย3 เดือน4 เดือนไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันโตดีมันเริ่มมีแทงหน่อแทงอะไรเยอะตัวนี้จะไปไม่ได้ถึงด้านบน ถ้า3 เดือน4 เดือนไปแล้วนะครับแนะนำเป็นตัวนี้ เป็นยาฉีด
ที่รักษาตัวตะกะละลาก กระโคนมันอยู่ก็ มันคุยตัวนี้อยู่กระโคน
ยังไงนะครับ
สารโอสาร
เป็นถุงแม่ก็บอกว่ามันอยู่กับโคนใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่ขอบคุณมากครับ บางอันผมเข้าไม่ถึงพี่
มีช่วยแปลด้วยช่วยแปล
ครับ อันนี้บอกว่าตัวนี้ตั้งแต่จะเป็นอ้อยใหม่หรืออ้อยตอ0 ถึง 2 เดือนได้อยู่ ถ้าอายุเกินนั้น3 เดือน4 เดือนไปแล้ว หรือ มันเริ่มมีการแตกหน่อเยอะขึ้นนะครับ มีการเริ่มย่างป้องขึ้นมาเยอะขึ้น แนะนำเป็นตัวนี้ นะครับ เป็นแบบน้ำเอาไว้สเปรย์ จะรถไถฉีดทับ หรือจะมีโดรนสเปรย์หรือจะอะไรก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้จะเห็นผลได้ชัดกว่า นะครับ ผมพยายามแบ่งว่าถ้าเป็นอ้อย0 ถึง 2 เดือน ตัวนี้ถ้า3 เดือนขึ้นไปพยายามใช้อันนี้ดีกว่า นะครับ ยาจะออกฤทธิ์ได้ดีกว่านะครับ
ยาตัวนี้ฉีดพร้อมยาคุมยาได้ไหม
ยาตัวนี้ฉีดพร้อมยาคุมหญ้าได้ไหม ได้ครับ
เดี๋ยวฮะไอ้อ้อยมันงอกหรือยังอ่ะยาคุมหญ้า
มันอ้อยก็จะงอกประมาณสัก3-4 ใบเลยถ้าว่าก็ยดน้ำแล้ว
อ๋อ
ดินแห้งที่รถพร้อมลงไปฉีดยาคุมยาได้
ใช้ตัวไหนฉีดครับต้องถามก่อน
ยาโรงงานจัดให้
อ๋อ
เขตนี้ เวลเคบีคโน
อ๋อแต่ว่าอย่างนี้ครับ คือตัวเนี้ย ถ้าไปฉีดพร้อมยาคุมที่มันมียาฆ่าอยู่แล้วเนี่ย มันจะไปทับอ้อยไม่ได้ จะเป็นปัญหาว่าอ้อยจะตายเพราะยาฆ่าหญ้าด้วย
เพราะตอนนี้เราใช้เวลเคกันส่วนนี้
ถ้าเป็นเพนดีเดียว ได้
ถ้าเป็นยาเหลือง
ยาเหลืองธรรมดาได้
แต่ถ้ายาเหลืองผสมอิมาซาพิดก็ไม่ได้นะ ก็ฉีดทับยอดไม่ได้
ให้ดีแนะนำสองรอบอ่ะดีละ
ถ้าผสมกัน
ถ้าเกิดป้องกันปัญหาเยอะสุดก็คือต้องแยกฉีด
อ้อย
นะครับ เป็น ฉีดยาหญ้ายาคุมครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นฉีดยาแมลงเพิ่มไปอีกครั้งหนึ่งในกรณีที่เริ่มมีการระบาด
แล้วเขาแนะนำ
นะครับ อย่างแปลงเนี้ย แปลงด้านหลังเนี่ยนะครับ น้องทำการฉีดไปแล้ว นะครับ แต่ว่าก็มีปัญหาหลุดต่อ นะครับ แน่นอนว่าช่วงนี้มันแล้งนะครับ ปีที่แล้วปีนี้มันแล้งมีฝนต้นปีค่อนข้างน้อยหรือไม่มีเลย พอไม่มีเลยปัญหาหนอนกอกลับมาแน่นอนนะครับ มันพร้อมระบาดอยู่แล้ว นะครับ ยิ่งพอมีอากาศร้อนความชื้นเริ่มต่ำเรียบร้อยครับหนอนกอมา เพราะฉะนั้นแล้วแปลงเนี้ยถ้าย้อนกลับไปได้ ถ้าฝั่งตรงนี้จะค่อนข้างจบ หรือแปลงใครที่มีเป็นอ้อยต่อเพิ่งตัดนะครับ อยากจะป้องกันไว้ก่อน แนะนำเป็นตัวนี้ตัว กระสอบนี้นะครับ ป้องกันไว้ก่อน ไม่งั้น ปีนี้แล้งแน่นอนครับ เดือน 1เดือนที่ 6แล้งแน่นอน นะครับแล้งแน่นอนถ้าไม่มียาป้องกันไว้มีปัญหาแน่นอน นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไว้ครับ
ฝังอ้อยตอไม่มีความชื้นมันจะได้ผลไหมครับ
มันก็ยังไม่ได้พี่ มันก็ต้องรอมีความชื้นขึ้นมาก่อน
ฟังก่อนนะยุทธเนาะ
ใช่ มันต้องรอมีความชื้น ตัวนี้ฝังแล้วถ้าไม่มีความชื้นก็อยู่ในดินอย่างที่พี่เขากล่าวไว้เป็นปีอยู่ได้เลย แต่ถ้าเกิดมันเริ่มมีความชื้น มันก็จะค่อยๆปลดปล่อยมาเรื่อย
นอนเฉยอยู่ไม่มีฝนตกใส่ก็นอนเฉยอยู่นั่นแหละใช่ไหม
ๆ ใช่ครับ อยู่อย่างนั้นครับ
จะ
อยู่ยาว2 ถึง 3 ปี
จะอธิบาย
นะครับ แมลงหางหนีบเนี่ยถ้าเกิดอย่างที่พี่เขาแนะนำมาคือ จริงๆแล้วอ้อยเริ่มงอกขึ้นมาก็ต้องสมควรติดละ นะครับ แต่ถ้าเกิดมันเริ่มมีการทำลายเงี้ยมันก็ค่อนข้างให้ประสิทธิภาพค่อนข้างน้อยหน่อย แต่ถ้ากันไว้ก่อนตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะช่วยได้ นะครับ เพราะว่ามันเป็นแตนเป็นไข่มันก็จะทำลายไข่ช่วงแรกได้เยอะกว่า นะครับ แล้วแปลงเนี้ยนะครับ มีทั้งหนอนตั้งแต่เป็นไซส์เล็กเลย เป็นเริ่มออกจากไข่มาเลย จนกระทั่งที่มันเป็นระยะจะเข้าดักแด้แล้ว นะครับ ถ้าเป็นแปลงที่หนอนไซส์เล็กเยอะ ตัวนี้ฉีดแล้วอยู่จบเลย แต่ถ้าเป็นหนอนไซส์ใหญ่ เอาสักเกือบนิ้วก้อยผมเนี่ย ฉีดไปอัตราเท่าไหร่ ก็ไม่ตายแล้ว เขารอเข้าดักแด้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเป็นหนอนไซส์ใหญ่เนี่ยไม่ต้องไปกลัวละ นะครับ ไม่ต้องไปกลัวว่าเอ้ยมันจะหลุดไหมจะมีปัญหาไหมแต่ถ้าเราเจอหนอนไซส์เล็กอยู่ต้องมีอาจจะต้องฉีดซ้ำ นะครับ ลักษณะการระบาดเพิ่มคือถ้าใบอ้อย ที่เขาปกติคือใบอ้อยก็คือเขียวปกติ แต่ถ้าระบาดแล้วคือ ตัวใบธงนั้นเนี่ยเหี่ยว ใช่ไหมครับจะเหี่ยว แต่ว่าถ้าดูระยะยาวไปข้างหน้า ถ้าใบธงเหี่ยวอันไหนเหี่ยวแล้วก็คือเหี่ยว อันไหนยังไม่ได้ถูกทำลายก็ยังอยู่อย่างนั้น แต่ถ้ามันเริ่มมีใบธงที่มันเริ่มเขียวซีดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้คือเริ่มมีการ ระบาดผมก็นึกว่าจะตก
ตัวสะกิดตบจับไปอีไว้
เอาคนละตัวเด้อ นี่ เอา ถือมาคนละอันเลยครับ ถือมาคนละลำเลย คนละลำเลย
มันมาทีหลังมันมาก่อน ก็คือว่าพอมันเน่าแล้ว
นี่เด็ ต่อหน้าเลยนี่ นี่ อันนั้นไปนานแล้วครับ
ใช่มันขาวๆอะไรเนี่ยใช่ไหม
อันนั้นพวกราครับ เชื้อราครับ
ใช่ไหม
อันนั้นเชื้อราครับ
ตัวขาวนี่ใช่ไหมเนี่ย
อันนี้พวกนี้เชื้อราครับ นี่ครับนี่กอนี้เลยครับนี่แบบนี้ใช่เลยนี่
ลองดึงดูใช่ไหม
ดึงมาทั้งกอเลยครับ
หรือว่าจะตัดข้างล่าง
ใช่
ลองตัดข้างล่าง
ใครใดก่อนวะ
นี่ไงนี่ไง
อันนี้ดูดิว่าจะมีไหมมันจะอยู่ไหมพออันนั่นละได้แล้วหนึ่งตัวแก้ว นะครับ สองนี่แน่นอน
ลงเพชรได้ลงเพชรได้
ครับผม
ไข่มัน
เจอแล้ว เนี่ยเจอกันทุกคนแล้วไง อันนี้จะได้รู้ไงว่า ไม่ใช่หนอนแมงวัน
โอ้ถ้าไซส์นี้หนอนกอแน่นอนครับ
นะครับ
ขนาดเล็กอยู่
แต่อย่างนี้ก็ไปกินข้าวได้อยู่ดี
กินข้าวได้ ถือว่าคนพูดรู้เรื่อง
เนี่ยยายังไงก็ฉีดลงไม่โดนลึกขนาดนี้ยังก็ต้องฝัง
ใช้เยอะยังไงชาวไร่ก็ต้องเอาป้องกันดีกว่า
เนี่ย ยาเนี่ยมันต้องซึมไง
ฝังเหมือน ใส่พร้อมฝังปุ๋ย
ใช่ครับ มันก็จะพอดี
กบพอดีเลย
ประมาณคืบหนึ่ง
2-3 เดือน ตัวนี้กำลังโอ้ใหญ่เลย
ใช่ไหมเป๊ะไหม
ยิงกูดักแดอยู่
อันนี้มันกินจนว่า
เอาไปถอดได้แล้วมัน
ครับ
ฮะอุ้ย อุ้ยแน่นอนแน่นอน เนี่ยมันกินนี่ นี่ก็ไม่เกิน3 วันเดียวหมด
กินใจกลาง
อุจิเก นั่นดิเสียนุกำลัง ฝังเข้าไปนี่นั่น
ครับ
นี่ด้วยชาวไร่ที่ถอดใจก็ชุดนี้แหละ
ก็เราได้ความรู้ไปสู้กับมันละ
ดีนะพี่กายนี่พากันไม่มีเลย
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีเลยชุดแรกผมพากันทำชุดแรกโอ้ ที่นี่พากันมาตื่นราคาแต่ว่าถ้าปีนี้มาเจออย่างเงี้ย เย่เลยนะถอดพากันถอดใจเลยนั่น
เอาเจ้าของแปลงอยู่ไหนล่ะไปแจ้งตำรวจยัง ฮะ เสนุอยู่ไหนไปแจ้งตำรวจยัง อ้าวใครได้แล้วเข้าร่มได้ <laughs> เอาถือหนอนเข้าไปในร่มได้หรือ เอาตัวเดียวพอ